โคนอน โคนอนหลับ <laughs> ส่วนมะขาม ทำไมอะฮะ มาปั่นอะไรตอนตีสี่อะลูก หืม มะขามเป็นไร ทำไมมะขามไม่นอนอะลูก หืม มาปั่นอะไรอะฮะ มาปั่นอะไรตอนนี้อะ หืม เออ เป็นอะไรหืม ตื่นทำไม หืม เลียกรงทำไมของกินก็มี ฮะ อืม อาหารเม็ดก็มีน่ะ ทำไมไม่นอนล่ะ ขาม ฮะ อ๋อ อ๋อ อืม อืม เออนอนได้แล้ว ไม่หลับไม่นอน ลุกขึ้นมาปั่น อืม อันนี้ก็หลับ ปะปุ๋ย อ๋อ อะไรอะขามหืม ปั่นไป อืม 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 เอาหิวก็กิน กินแล้วก็นอนซะ อืม